สวัสดีครับ สบายดี วันนี้พามาชมถนนเนาะในเมืองไทย กรุงเทพมหานครเนาะแถวสาทรเนาะแยกบางหว้าเนาะทุกคน ถนนเส้นนี้ถือว่าหลายเส้นหลายสายมากเนาะ ซับซ้อนมากเลย เป็นถนนที่สวยงามมากเนาะ ด้านบนก็จะเป็นทางรถไฟเนาะ อลังการงานสร้างมากทุกคนเนาะ หลายเส้นหลายสายเลย มีทางรถไฟนะแล้วก็สะพานลอยเนาะ ถนนลอยฟ้า รอบๆก็จะมีตึกเนาะ ตึกสูงไม่ค่อยเยอะเนาะแถวนี้ แถวนี้ก็จะมีตึกเนาะไม่ค่อยเยอะ ตึกสูงเนาะบรรยากาศตอนนี้เนาะ ก็มืดครึ้มเนาะ ถนนก็หลายเส้นมากเลย ซับซ้อนนะทุกคน สลับไปมาเนาะสองสามชั้นเลย ถนนราชพฤกษ์เนาะแล้วก็ไปอะไรนะ วุฒากาศเนาะ ลงวุฒากาศ เชื่อมต่อตลาดพลูเนาะ แล้วก็แยกบางหว้าเนาะ รถว่าเยอะมากเลยทุกคน หลายเส้นหลายเลนเนาะ ถนนรอบๆก็จะมีสวนเนาะ ป่าไม้ต้นไม้เยอะเลย
งามเว้ย จุดนี้
จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากทุกคนเนาะ แล้วก็มีรถเมล์เนาะเยอะแยะเลย ที่เห็นจอดอยู่เนาะรถเมล์สีแดง โอ้โห สวยงามมากทุกคน
ว้าว
ฝั่งนี้รอบๆก็จะมีตึกคอนโดสูงเลยทุกคน รถก็เยอะเนาะ
อืม ที่
ทางนี้ก็จะเป็นรถไฟเนาะ วิ่งจากแยกบางหว้าเนาะไปสู่แยกท่าพระเนาะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพระองค์ใหญ่เนาะ วัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะ เขตธนบุรีก็เป็นได้ เป็นวัดที่สวยงามเนาะ แล้วก็มีเจดีย์เนาะ ใหญ่มาก สูงเท่าตึกเลยเนาะ ตึกก็สูง คลิปนี้บ่าวคำม่อนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ สำบายดี